มาพี่น้องมากิน
เพื่อเห็น
เมียงมะกะเสกเมี่ยงหัวสิงไข่ยกมะกะเสกมะกะเสกยกหัวสิงไข่
การ เรียนทำงาน
เบิก
ตั้งแต่
กำลังแกงหน่อไม้อยู่แม่ค่ะ เลยมากินเมียงถาคนเพิ่น มะกะเสกกำลังเป็นกำลังใหญ่
สมัครเข้าเป็น
ยังอ่อนๆอยู่จ้ะ กำลังกินแสบสวงไง
สมาชิกกลุ่ม
อืม
แสดง แสดง
ผมย่ำเทียง เป็นยังที่แบบ
แวกจำนง
แสบทุกหยอดครับ
สมัครเข้าเป็น สมาชิกกลุ่ม
อืม ยังอ่อนๆอยู่เลย
นะ
อืม
คือญี่ปุ่น และ จีน ลาว
สื่อญี่ปุ่นจับตามอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ทุนสำรองระหว่างประเทศของลาวอยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และต้องชำระหนี้ประมาณปีละ
อืม
หนึ่งจุดสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งรัฐบาลกำลังเพิ่มทุนสำรองสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ เพื่อหลีกเลี่ยงการผิดนัดชำระหนี้ต่างประเทศ ขณะที่นายสันติภาพได้กล่าวว่า รัฐบาลนั้นจำเป็นต้องมีเงินสำรองอย่างน้อย หนึ่งหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ
ให้มอกระเสก
เพื่อครอบคลุมค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับหนี้ทั้งหมด
เมียงอีกอย่างหนึงคือมะกะแตแห้งแล้วก็
ปัญหาทางเศรษฐกิจของลาวอีกประการ
มักเดือพี่น้องแซ่บ
ก็คือการเงินอ่อนค่า โดยในปัจจุบันค่าเงินกีบอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย กีบ ต่อดอลลาร์สหรัฐ อ่อนค่าลงจากระดับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย กีบ ต่อดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งการที่เงินกีบอ่อนค่าอย่าง
กินเอากินเอาพี่น้องมันแซ่บ
ทาง
บริโภคอีก
การแล้ว
ทางด้านของนายสถิตแสดงสัตยา นักเศรษฐกิจของ
แต่ละเรื่อง
ยู โอ บี ประจำประเทศไทยนะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยไว้ด้วย ได้กล่าวว่า
ที่ มีเป็น
ในปีที่แล้วรัฐบาลนั้นได้แจ้งให้ธนาคารพาณิชย์ลาวเพิ่มเงินทุนจากต่างประเทศ
เรือ ในจำนวน ลาว
ทำให้เงินทุนสำรองสกุลเงินดอลลาร์นั้นเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า
กะ ร้อยเจ็ดสิบ
และผู้ส่งออกของลาวนั้นถูกกดดันให้ฝากเงินดอลลาร์ไว้ที่ธนาคารในประเทศ ขณะที่ นางเอมมา เอาเลน นักเศรษฐศาสตร์
หมาซ้ำนี่ก็ยังได้ละแกเนี่ย
พัฒนาเอเชียของประเทศลาวนะครับ
เดี๋ยว
ได้กล่าวว่า
เนี่ย
รัฐบาลลาวนั้นมีเงินไม่พอใช้หนี้
เพราะว่าช่วงที่มันเป็นใหม่ๆอ่ะ มันยังมันแก่สาจ้ะ
เตรียมความพร้อมกับการท้าทายเศรษฐกิจ
เป็นคน
มันเป็นแบบมันเพิงไปฟูมันเป็นลายฟูมันแก่ไวป่ะเนี่ย
มหภาค
งานซื้อควายลาว
สำหรับนายโทชิโร่มิจิซาวะนะครับ
เกือบร้อยคัน คนลาวเจ็บปวด
ศาสตราจารย์ประจำมหาวิทยาลัยโตเกี
ที่
ไปลองเห็ดเบิ่งพี่น้อง เอาเหมียวไม่ใช่
ป่วย
มีรายยายุบแห้งแสบ
เกือบร้อยตัน หมด หมดหมดตายไม่
เขาก็เสียแน่ๆแล้วเจอเองเป็นหลายหลาย เป็นรอบแรกกินกินมาทัน แหงเหี่ยวตายบัดเต็มต้นเลย
ลาวา
เป็นอีกรอบใหม่มาเนี่ย
ท่าเรือ
อืม อืม ผัวปักใหญ่เนาะ
เรียบร้อยหมดปัญหา
อันนี้ตั้งใจคือจะมาอยู่กับ ตำบักถุงบ่แม่อยู่กับแกงหน่อไม้ค่ะ แต่เห็นหัวสิงไข่พอดีแบบ มากินเหมียงดีกว่า
ลาวแก้ปัญหา แก้ปัญหา หนี้กับ กับใช้
โอ้ยสิยะมันเปื้อนมันแห้งตกลงใส่เนาะ มันตกเอาซะ
ลาวเตรียมรวยนัก
ปีกยังแม่ปีกชิ้นชิ้นสั่งบ่แม่
เรียน เป็นระดับหนึ่ง
อืม
อืม
อืม กะสิเบิดล่ะ
หนึ่งของโลก ลาว เราจะ ติดตามรักษา ด้วย เพราะการ เป็น
อ่ะ ออนไลน์มันก็สิคิวๆคมๆมันเอาคมๆเนี่ย
อืม
กินสมคนเขาคือสิช่วงสิท้องท้องใส่สีหัวแท้
แล้วแล้ว
ดำเนิน
คำสุดท้ายอย่าเบิดล่ะ แซ่บคัก
หมดนี้